อีกะปู เนี่ย มันต้องเป็นอีกะปู อีกะปูไต่แบบนี้ เอาเหี่ยเบิด เอา เอาเหี่ย โอ้ย ปานคันแทยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเวลากินข้าวสวยแล้วครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักหุ่ง สมัยก่อนอีพ่อพากินอีหยัง อีแม่พากินอีหยังครับพี่น้อง ตำบักหุ่งต้องมีกุ้ง ต้องมีหอย ต้องมีแบบแนวกินกับแกล้มแหม ไข่ต้มไข่หยังบ่มีดอก นี่แหละแบบนี้ มีแบบนี้สดๆ เลยครับพี่น้อง มันต้องกินกับอีกะปูครับพี่น้อง อีกะปู อีกะปู เนี่ย มันต้องเป็นอีกะปู อีกะปูไต่แบบนี้ เอาเหี่ยเบิด เอา เอาเหี่ย โอ้ยเนาะ เออ เหี่ยออกไป <laughs> โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 โอ้ย เอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ <laughs> คุบบ่ทัน ตัวใหญ่คุบบ่ทัน อ่ะ ปล่อยไป ไปหากินข้าวกินอันนี้ เนาะ จักสิฟ้าวไปไส บ่ทันได้กินอยู่แม่สู นี่เป็นวิถีดั้งเดิมนะครับ เป็นวิถีดั้งเดิม อ้าว เหี่ยไปซะอีก เอาไข่เนี่ย ตกลงกะละมัง เอา เอา โอ้ยเนาะ สู สูจักสิไปไสเหรอ <laughs> โอ้ย โอ้ย เฮ้อ เอา ฟ้าวกินกันครับสิพี่น้อง ก็ได้มันสิไต่ออกเบิดนะครับ มันสิไต่ออกเบิดก่อน ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน สูตรดั้งเดิมครับพี่น้อง สูตรดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่พากินครับพี่น้อง แต่พ่อแต่แม่พากิน เอา กูก็จะไม่อยากกูกินคักเนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินแน่เนี่ย มันบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกให้ ป้านคันแทนามา ดำนามาเมื่อยๆ <laughs> โอ้ย แซ่บครับพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด สูสิไปไส สูสิไปไส อยู่นี่ซะก่อน อยู่นี่ซะก่อน โอ้ย สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เอา ถ้าตัวใดออกได้ บ่กินมื้อนี้ ถือว่าทำบุญ ถ้าตัวใดไต่ออกได้ ไต่ไป เอา ออกไปหลายตัวแล้ว ถ้าตัวใดออกได้บ่กินเด้อ ถ้าตัวใดยังอยู่แสดงว่า เต็มใจให้ป๋า เชาว์กิน <laughs> วิถีชีวิตดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พ่อแต่แม่ เอา ปล่อยน้ำ ปล่อยไป ตัวใดไต่ออกได้ ไป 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 ตัวใดไปได้ไป ทั้งกินทั้งเฮ็ดบุญพี่น้อง เอา รอดบ่รอดมึง รอดบ่รอด รอดไป มันรอดแล้วก็ไป ไป โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง อย่ามาหม่น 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 มันสิไปก็ไป อย่ามาหม่นอยู่นี่มันเนี่ย โอ้ย แซ่บ ผู้ใดเคยเฮ็ดนะพี่น้อง แบบเนี้ย ตัวใดไต่ออกได้ ไต่ไป บ่ได้โหดนะครับพี่น้อง มันเป็นแบบว่า วิถีชีวิตดั้งเดิมตั้งแต่เคยกินมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ โอ้ย แต่บ่อนเคยกินอีปูสดๆ ก็ตำบักหุ่ง ใจเย็นๆ เด้อ อย่าฟ้าวตาย มากินซะก่อน ปล่อยอีหลีนะครับ ปล่อยอีหลี เบิ่งเลยนี่ครับ ปล่อยอีหลีนะครับ ปล่อยอีหลี ปล่อยอีหลี นี่ตัวใดที่รอดพ้นไปคือบ่กินนะครับ บ่กินก็คือไป ไปเลย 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 ไปเถอะแม่ ไป ไป แล่นลงน้ำไป เออ นั่นแหละ